นี่นะคะ โอเลี้ยงดอกล้อ เดี๋ยววันนี้เราจะชง1เหยือกเต็มๆเลย ประมาณ 1,400 เราจะ
คุยกับใคร
คุยกับวิดีโอค่ะ บอกสูตรอยู่ นี่เราเดี๋ยวเรากดน้ำร้อนลงไปประมาณ 1,200 ซีซีเลยค่ะ มิลเนาะ 1,200 มิล ที่อัดวิดีโออยู่นะคะ เพื่อจะเขินกล้อง เราจะใส่ไปประมาณ 1,400 โอเค โอ้ย เยอะไปนิดนึงนะคะ ขอเท ชึบ สำหรับปริมาณ วันนี้เราจะใช้เป็นกาแฟ ตัวนี้กาแฟโบราณ ตาดอกบัวจากจังหวัดพิจิตร ตัดเลยค่ะ อันนี้เพื่อความเข้มข้น เราจะไม่ใช้ถุงกรองนะคะ เราจะใส่ลงไปในน้ำร้อนเลย 8 ช้อนโต๊ะ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 ช้อนโต๊ะ
โอ้ยดีมากเลย
เดี๋ยวเราจะคน ไปให้สีมัน ให้รสชาติมันกระจายเข้าสู่เม็ดแฟ แต่เราดูสีได้นะคะ ถ้าสีมันยังอ่อนไปเราก็ สามารถเติมได้ ขอเติมอีกสักช้อนหนึ่งเพราะว่าวันนี้เราใช้ปริมาณน้ำที่เยอะ 1,400 มิล ขอเติมเป็น 900 นะคะ 9 ช้อนโต๊ะไปเลย คน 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 เราก็จะทิ้งไว้สัก ประมาณ 5 นาที
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะข้าวขาหมูเลย
ใช่ค่ะ นี่เราคน ขอคนสัก คนแล้วก็ทิ้งไว้ 5 นาที สูตรนี้จะดีกว่าผงกรองนะคะ ดีกว่าถุงกรองเพราะว่า ถ้าใช้ถุงกรองไม่ว่าเราใส่ปริมาณเยอะเท่าไหน แต่ว่าน้ำร้อนผ่านไม่หมดก็จะ รสชาติกาแฟออกมาไม่ได้เต็มที่ พอใส่เม็ดกาแฟผงกาแฟไปแล้ว ก็จะได้ประมาณ 1.5 ลิตร ก็คือ 1 ลิตรครึ่งเยอะมาก โอเค ถ้าเราคิดว่าเม็ดกาแฟผงกาแฟละลายหมดแล้ว เราก็เตรียมอีกเหยือกหนึ่งค่ะ เราจะเตรียมอีกเหยือกหนึ่งมา กระดามตรงนี้นะคะ ถุงกรองของเราที่เราใช้ปกตินั่นแหละ แต่ว่าเราปริมาณเยอะแล้วก็ ขอคนอีกสักครั้งหนึ่ง ไม่ยากเกินไป เพราะว่าเราทำปริมาณเยอะเราก็เลยต้องใช้แบบนี้ โอเคค่ะ เทลงไปนะคะ ยกสูงๆนะคะ เวลาเท กลิ่นของกาแฟจะหอม อัดวิดีโอค่ะ <laughs> จะบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของโอเลี้ยงก็คือ โกโก้ค่ะ อันนี้โกโก้ผงใส่ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ เพื่อไม่ให้มันออกรสชาติเปรี้ยวนะคะ ใส่ไปประมาณ 1 ช้อนชาก็ได้ค่ะ 1 ช้อนชา 1 ช้อนชา น้ำตาลสำหรับสูตรนี้เราจะใส่อยู่ที่ประมาณ 12 ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับเหยือกประมาณนี้ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ 7 8 9 10 11 12 พอค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องกินหวานเกินเหมือนที่ร้านนะคะ เรารสชาติของกาแฟให้เราตื่น ดีกว่า โอเค ไม่ต้องชิมรสค่ะ เพราะว่าสูตรนี้ตายตัวแล้ว อร่อย เรียบร้อย ปิดฝา พร้อมเสิร์ฟได้เลยโอเลี้ยงแก้วนี้ ง่ายมากใช่ไหมคะ ไปลองทำกันดูนะคะ